สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ที่หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งเราจะจัดการประกวด Top Model Thailand 2014 นะครับในวันที่ 26 ตุลาคมนี้นะครับตอนนี้ก็บรรยากาศนะครับน้องๆก็มากันเยอะแล้วนะครับยังบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำการซ้อมก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นวันจริงในวันที่ 26 นี้นะครับส่วนบรรยากาศจะเป็นไงครับตามมาเลยนะครับผม และตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่หน้ากรมประชาสัมพันธ์แล้วนะครับเดี๋ยวเราตามกันเข้ามาเลยนะครับว่าน้องๆเนี่ยมากัน เยอะมากพอสมควรเลยนะครับสังเกตได้เลยนะครับตอนนี้ครับอ้าวตามมาเลยครับตามมาเลยครับ และจุดแรกของเรานะครับก็คือจุดลงทะเบียนนะครับทุกท่านครับซึ่งน้องๆนะครับผู้เข้าประกวด Top Model Thailand 2014 นะครับจะต้องมาลงทะเบียนนะตรงนี้ครับโอ้โหสังเกตได้ว่าน้องๆนะครับมากันเยอะมากเลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกน้องๆก่อนนะครับมาเลยครับ น้องคนไหนดีเอ่ย เจอแล้วครับเจอแล้วครับ ขอโทษนะครับขอสัมภาษณ์นิดนึงอยากจะ ขอ ชื่อน้องนะครับแล้วก็ มาจากเป็นตัวแทนมาจากภาคอะไรนะครับผม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเจสสิก้า ลองสเตรทชื่อเล่นเจสซี่ อายุ 11 ปี หนูเป็นตัวแทนภาคเหนือค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมมาจากจังหวัดอะไรครับน้องเจสซี่
เชียงใหม่ค่ะ
สาวเชียงใหม่นะครับแล้ว การประกวดในครั้งนี้เนี่ยพกพาความมั่นใจมามากน้อยแค่ไหนครับ
ก็เยอะอยู่ค่ะ
สู้ไหมครับสู้ไหมครับ
ค่ะ
ไงก็พี่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ให้เต็มที่นะครับวันนี้เป็นวันของน้องแล้วนะครับบ๊ายบายกล้องหน่อยครับ เอาละครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็ได้สัมภาษณ์น้องๆผู้เข้าประกวดแล้วนะครับเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยจะขอสัมภาษณ์กับ ลิ้นพัน โอเค5 4 3 2เอาละครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็ได้สัมภาษณ์น้องๆผู้เข้าประกวดไปแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาสัมภาษณ์ท่านคณะกรรมการที่จะมาตัดสินในการประกวดในครั้งนี้ด้วยก่อนนะครับ อยู่นี่แล้ว สวัสดีครับครูบิ๊กครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ก่อนอื่นต้องขอสัมภาษณ์ก่อนเลยว่ารู้สึกไงบ้างที่ได้มาเป็นคณะกรรมการในวันประกวดครับ
ครับก็จริงๆก็ถ้าเห็นผมนะครับก็คือคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วก็คือไปออดิชั่นทั่วประเทศมาทุกที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นรอบชิงก็ไม่พลาดแน่นอนนะครับจะสังเกตเห็นว่าวันนี้โอ้โหคึกคักมากนะครับคนเยอะมากเลยนะครับก็ดีใจครับ
ใช่
ที่รอบชิงแล้วนะครับผม
ครับขอขอบคุณครูบิ๊กมากนะครับครูบิ๊กแห่งบ้าน AF นั่นเองนะครับวันนี้ดีใจมากๆที่ให้มาเป็นกรรมการนะครับผมไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับในการประกวดในครั้งนี้ครับขอบคุณครูบิ๊กมากนะครับ โอ้โห อยากจะบอกเลยนะครับ ว่าวันนี้นี่คนมาเยอะถึงขั้นมืดฟ้ามัวดินเลยอาจสังเกตจากสภาพอากาศได้นะครับ <laughs> มืดจริงๆนะครับ วันนี้แต่ว่าความมืดนี่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการลงทะเบียนของเรานะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่า บูธลงทะเบียนนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับผมตามมาเลยครับ วันนี้คนค่อนข้างจะไม่ใช่ค่อนข้างอะเยอะมากนะครับ ต้องโอ้โหน่าดีใจจริง ๆนะครับสำหรับ การที่ให้ผู้ปกครองเนี่ยให้สนับสนุนกับ โครงการของเรานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดลงทะเบียนของน้องๆผู้เข้าประกวดนะครับ ในสังเกตให้ดีนะครับว่า ในรุ่นของการประกวดเนี่ยก็จะมีหลาย ๆ รุ่นด้วยกันตั้งแต่รุ่นเล็กไปถึงรุ่นโตเลยนะครับผม ต้องถือว่าวันนี้นี่ ต้องมีการเข้มงวดมากๆนะครับสำหรับการตัดสินของท่านคณะกรรมการต้องคงคิดว่าโอ้โหต้อง หนักใจน่าดูนะครับ เพราะว่าน้องๆแต่ละคนนี่พกพาความสามารถแล้วก็ความน่ารักนี่มาเกินร้อยเลยนะครับผมอ่ะ เรามาดูที่อื่นมั่งดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ อีกไม่กี่นาทีแล้วล่ะครับ เราจะทำการ blocking แล้วก็ซ้อมการเดินแบบในวันประกวดนะครับ เพื่อน้องๆเนี่ยจะได้รู้จุดนะครับว่ายืนตรงไหนอะไรยังไงเพื่อให้การประกวดเนี่ยดู smooth ขึ้นแล้วก็ดูสมบูรณ์แบบมากขึ้นครับผม เรามาดูกันตรงนี้บ้างนะครับ ไม่รู้ว่าจะเดินตรงไหนน้องเยอะมากๆนะครับผม มีทุกรุ่นเลยนะฮะสังเกตเลยนะครับ ฮัลโหล <laughs> ก่อนอื่นเลยต้องแนะนำตัวชื่ออะไรครับ
ชื่อเจนนิเฟอร์ค่ะ
ครับผมมาจากจังหวัดอะไรเอ่ย
จังหวัดภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ตโอ้โหแล้ว เป็นไงครับ ตื่นเต้นไหมประกวดวันพรุ่งนี้
ก็ตื่นเต้นค่ะ
พกพาความมั่นใจมามากน้อยแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์นะกี่เปอร์เซ็นต์
เกินร้อยอะค่ะ
เกินร้อยโอ้โห เอาให้เกินร้อยเลยนะพรุ่งนี้นะเอาให้สุดๆไปเลยเวทีนี้เป็นของน้องนะครับ เป็นตัวแทนจากภาค
ภาคใต้ค่ะ
ใต้นะครับผมยังไงก็พี่จะเอาใจช่วยนะครับผม ครับ เมื่อกี้เราสัมภาษณ์น้องๆรุ่นโตๆไปแล้วนะครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาสัมภาษณ์น้องตัวเล็กๆบ้างว่าน้องๆเนี่ยพกพาความมั่นใจมามากน้อยแค่ไหนนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนิดนึงสวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อน้องฟรอนต์ค่ะ
น้องฟอนต์มาจากจังหวัดอะไรครับ
เชียงรายค่ะ
เชียงรายต้องเป็นตัวแทนจากภา
เหนือค่ะ
คเหนือนะครับแล้วเป็นไงบ้างครับสำหรับการประกวดในวันพรุ่งนี้นี่พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์
100%เต็มค่ะ
ยังไงก็พี่ก็เอาใจช่วยนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้นี่ทำให้เต็มที่เลยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย เรามา ช่วงนี้นะฮะเรามาสัมภาษณ์น้องๆเอาผู้ปกครองบ้างดีไหม <laughs> เอาผู้ปกครองบ้างดีกว่านะครับผม เมื่อกี้เราสัมภาษณ์น้องๆตัวเล็กแล้วก็น้องๆ ตัวโตกันไปแล้วคราวนี้เรามาสัมภาษณ์ผู้ปกครองบ้างเดี๋ยวหาว่าไม่ครบรถนะฮะ สวัสดีครับคุณพ่อครับ <laughs> อ่ะขอสัมภาษณ์หน่อยขอสัมภาษณ์หน่อยอ่ะ วันนี้เป็นไงบ้างครับเป็นคุณพ่อของน้อง
น้องเอิร์ธครับน้องเอิร์ธน้องโอ๊ตโอมสามคนครับ
เอิร์ธ แล้วก็น้องๆนี่เป็นตัวแทนจาก
คนโตเป็นตัวแทนภาคตะวันออกนะครับแล้วคนที่สองกับคนที่สามเป็นตัวแทนของกรุงเทพ
โอ้โหควบตำแหน่ง3เลยนะเนี่ย <laughs> เป็นไงภูมิใจไหมครับน้องๆเข้ามาถึงจุดนี้
ผู้ชายล้วน ก็โอเคอะครับ
ผมยังไงก็ มีอะไรจะฝากถึง น้องๆคนอื่นบ้างไหมครับสำหรับการประกวดในวันพรุ่งนี้
อ่าฮะก็คือน้องๆต้องฝึกฝนให้มากกว่านี้เราต้องรู้ทักษะในการเดินด้วยนะครับต้องเดินให้เป๊ะ
ครับผมขอบคุณคุณพ่อมากๆเลยนะครับ
ครับผม
สาวน้อยไปแล้วคราวนี้เรามาหนุ่มน้อยบ้างนะครับผมอ่ะอยู่ใกล้ๆแล้วไม่ไกลไม่ไกลนะครับอ่ะมาตามมาเลยครับ สวัสดีครับอ่ะมานี่หน่อยอ่ะมาสองคนเลยดีกว่ามาอ่ะชื่ออะไรครับ
ชื่อนายธนิสรติคุณรัตน์ครับชื่อเล่นชื่ออ้ำครับผม
ชื่อเด็กชายสุภกิจทิติคุณรัตน์ครับ ชื่อเล่นชื่อโอมครับ
แล้ววันนี้น้องๆเป็นตัวแทนจาก
ภาคตะวันออกครับผม
ครับใช่ครับภาคตะวันออก
กันทั้งสองคนเลยนะครับแล้วเป็นไงบ้างครับวันนี้ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการ blocking เวทีเนาะใช่แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นวันจริงแล้วเป็นไงรู้สึกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับทีนี้
ครับดูไม่ถูกเลย เตรียมพร้อมอะไรยังไม่ค่อยได้เยอะมากเลยนะครับ ก็ต้องทำ
แต่ว่านะมันเป็นงานเป็นวันของเราแล้วเราก็ต้องเอาให้เต็มที่นะครับ
ครับ
พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์
เกินร้อยครับผม
ต้องเกินร้อยอยู่แล้วครับ
ครับผมยังไงก็พี่ก็เอาใจช่วยนะครับพรุ่งนี้เป็นวันของเราสู้ไหม
สู้ครับผม
สู้ไหมโอเคครับไงก็ เต็มที่นะครับผมขอบคุณมากนะครับน้องๆสองคนครับบ๊ายบายครับ แล้วเราก็มาเจอกับสาวน้อยคนนี้นะครับโอ้โหสวยมาเลยวันนี้
ขอบคุณค่ะ
<laughs> สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อ Snow Nilsson nickname Snow ค่ะ
เป็นตัวแทนจากภาคอะไรครับ
ภาคตะวันออกค่ะ
ออกนะครับเป็นไงครับวันนี้มาซ้อม blocking กับเวทีเนอะแล้วพรุ่งนี้ก็จะวันจริงแล้วเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ค่ะ ก็ <laughs> ตื่นเต้นมาก แต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดอะค่ะ
แล้วพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อืม ต้อง100%ค่ะ ต้อง100%ให้ได้
ครับผมแล้วไงครับคุณแม่ครับรู้สึกไงบ้างสำหรับ น้องน้อง ผ่านมาถึงขั้นนี้แล้ว
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะยังไม่รู้ว่า <laughs> ก็ให้เขาทำให้ดีที่สุดค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงน้องไหมครับ
ก็ขอให้ทุกคนเชียร์แล้วก็มีความมั่นใจและกำลังใจสำหรับตัวสโนว์ด้วยค่ะ
ครับผมยังไงก็ขอบคุณน้องสโนว์แล้วก็คุณแม่มากนะครับผมยังไงก็สู้ๆนะครับพี่จะเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาต่อกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ สวัสดีครับขอสัมภาษณ์นิดนึงก่อนจะไป blocking กับเวทีนะครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อลาลาค่ะ
ครับเป็นตัวแทนจากภาค
ภาคกลางค่ะ
ครับแล้ววันนี้นี่พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์ครับกับการประกวดในครั้งนี้ครับ
100%เต็มเลยค่ะ
ผมยังไงก็ สู้ๆนะครับเวทีนี้เป็นของเรานะครับทำให้เต็มที่นะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ และสาวน้อยของเราอีกหนึ่งคนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนเลย
ชื่ออภิญญาช้างงาดีค่ะชื่อเล่นชื่อมีนค่ะ
ครับน้องมีนเป็นตัวแทนจากภาคอะไรเอ่ย
ภาคตะวันออกค่ะ
ตะวันออกนะครับสงสัยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ไม่เป็นไรไปหายใจลึกๆนะครับผมวันนี้เรามา blocking เนาะใช่ไหมแต่วันพรุ่งนี้วันจริงแล้วเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ
พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์น้องมีน
ถ้ามี100%เนาะ อืมเกินร้อยก็ได้นะแต่ว่าต้องเกินร้อย
ต้องเกินร้อยอยู่แล้วเพราะว่าพรุ่งนี้นี่เป็นวันของเรานะเราต้องเอาให้เต็มที่นะครับผมยังไงก็ พี่จะเอาใจช่วยทุกนาทีเลยแล้วกันนะครับผมขอบคุณน้องมีนมากนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณแม่ใช่ไหม ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ สวัสดีครับคุณแม่อยู่ด้วย <laughs> อยู่ได้เลยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องเมย์ค่ะ
น้องเมย์เป็นตัวแทนจากภาคอะไรครับ
ภาคใต้ค่ะ
ภาคใต้นะครับแล้ว วันพรุ่งนี้วันแข่งแล้วเนาะ พกพาความมั่นใจมามากน้อยแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มอยู่ค่ะ
ไงก็สู้ๆนะครับคุณแม่ครับ เป็นไงบ้างครับน้องได้มาถึงขั้นนี้แล้ว
ใจอะค่ะ
ก็อยากจะฝากอะไรถึงน้องเมย์บ้างไหมครับ
ก็ทำให้เต็มที่อะค่ะ
ผมยังไงก็เดี๋ยวพี่เอาใจช่วยนะครับผมขอบคุณน้องเมย์มากนะครับ เราก็ได้มาเจอกับสาวสวยอีกหนึ่งคนแล้วนะครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อพลอยค่ะ
ครับน้องพลอยเป็นตัวแทนจากภาค
ตะวันตกค่ะ
ตะวันตกนะครับพรุ่งนี้ก็ วันจริงแล้วเนอะเป็นไงบ้างความรู้สึก
ก็ตื่นเต้น
พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์
99.99 ค่ะ
โอ้โห99แต่ว่าวันจริงนี้เอาให้ร้อยแล้วก็เกินร้อยเลยก็ได้นะเอาให้สุดๆไปเลยนะครับผม เป็นไงบ้างครับคุณแม่ครับน้องพลอยมาถึงจุดนี้แล้วรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นดีใจกับลูกด้วยค่ะ
แล้วอยากจะฝากอะไรกับน้องพลอยไหมครับสำหรับวันพรุ่งนี้
ก็ให้ลูกสาวเต็มที่นะคะ สู้ๆค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณแม่แล้วก็น้องพลอยมากนะครับ นะครับโอ้โหนี่มาเป็นครอบครัวเลยนะครับเดี๋ยวต้องสัมภาษณ์หน่อยแล้วนะครับสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ขอก่อนอื่นต้องสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์น้องก่อนเลยนะครับชื่ออะไรครับ
เพลงค่ะ
น้องเพลงนะครับน้องเพลงเป็นตัวแทนจากภาค
กรุงเทพ
กรุงเทพนะภาค ตัวแทนจากกรุงเทพมหานครเนอะเป็นไงบ้างครับความรู้สึกพอเรามาถึงจุดนี้แล้วเป็นไงบ้าง
ดีใจค่ะ
พกพาความมั่นใจมานี่มากน้อยแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
100%
100%นะครับแล้วคุณพ่อคุณแม่ครับเป็นรู้สึกไงบ้างครับที่น้องได้มาถึงตรงนี้แล้ว
ก็ ภูมิใจนะคะในระดับหนึ่งค่ะ แล้วก็ยังไงสุดท้ายท้ายสุดก็ให้เขาทำให้เต็มที่
แล้วคุณพ่อล่ะครับ
ครับผมก็ บอกอยากบอกให้เขาตั้งใจที่จะทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุดครับ
ครับผมแล้วก็อยากจะฝากอะไรถึงน้องไหมครับสำหรับวันพรุ่งนี้
ก็ ในส่วนของความสามารถพิเศษนะคะ สุดท้ายเนี่ยเราจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้เนี่ย แต่ว่ายังไงก็ให้เราเต็มที่กับกิจกรรมของในวันพรุ่งนี้ค่ะ
คุณพ่อล่ะครับ
ครับผมก็เหมือนกันแต่ขอให้มีความตั้งใจที่จะทำให้เต็มที่เลยครับ
ครับผมก็ ตั้งใจนะครับทำให้เต็มที่นะครับพรุ่งนี้เป็นวันของเรานะครับผมทำเอาให้สุดๆเอาให้ เกินร้อยเลยนะครับผมครับยังไงก็ขอบคุณน้องๆและคุณพ่อคุณแม่มากนะครับ น้องเล็กน้องเล็ก มาแล้วนะครับอ่ะสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยสวัสดีชื่ออะไรครับ
ชื่อเจนนี่ค่ะ
ครับผม
ชื่อออกัสครับ
<laughs> เป็นตัวแทนจากภาคอะไรครับ
ตัวแทนจากกรุงเทพมหานครค่ะ กรุงเทพครับ
เหมือนกันเลยมาทั้งสองคนแล้ว <laughs> แล้วเป็นยังไงครับวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมมาถึงตรงนี้แล้ว
ตื่นเต้นมากค่ะ ที่ได้มาที่นี่ แล้วก็ดีใจมากด้วยค่ะ ไม่ตื่นเต้นเลยครับเพราะผมเคยมาแล้ว
นี่ฟ้าเคยมาแล้วนะครับผมอ่ะแล้วพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์ครับวันพรุ่งนี้ได้ข่าวว่าวันพรุ่งนี้แข่งแล้วเนอะใช่ไหม
ค่ะ ก็พรุ่งนี้
กี่เปอร์เซ็นต์ความมั่นใจ
100%เลยค่ะ
ออกัสนะครับ
1,000,000%ครับ
นี่1,000,000%ด้วยไงก็พี่เอาใจช่วยน้องๆทั้งสองคนเลยนะครับผมขอบคุณนะครับบ๊ายบาย